เหลือมันจาง
ดาวหางนะครับ วันนี้เราดูดาวหางนะครับ ดาวหางอะไรนะเล้ง
ดาวหาง จือจืออะไรสักอย่าง
จำยากนะครับ ชื่อยากแต่
จือจินซาน-แอตลาส
จือจิงซางแอคลาสนะครับโอ้โหตรงนี้เห็นเห็นเห็น
มองไปตรงๆนี่
แต่ว่าเราถ่ายภาพนิ่งชัดกว่านะครับ นี่หมวดโปรกลางคืนนะครับ นี่นี่ครับ
มองไปตรงๆนี่
โอ้นั่นนะครับ ดาวหาง
ๆ
โอ้นานๆจะได้เห็นนะครับนี่ ตอนนี้ผมบันทึกคลิปวิดีโออยู่ที่หมู่บ้านโนนสายตำบลแขมอุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษในเวลาประมาณ หกโมงครึ่งนะครับหกโมงครึ่งไม่เน็ต
หกโมงสามสิบห้าครับ
หกโมงสามสิบห้านะครับ นี่คือดาวหางนะครับ โอ้หาดูยากนะครับนี่ มันจะไม่นานใช่ไหมเวลาที่ที่จะปรากฏ
ประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ หลังจากนี้มันจะตกลงไปทางทิศตะวันตกครับ
ประมาณชั่วโมงหนึ่ง โอ้ชัดเจนแล้วครับนี่ เห็นแล้วครับนี่ครับ ดาวหางนะครับ โอ้ครั้งครั้งที่สองในชีวิตที่เห็นดาวหางตรงนี้นะครับ
อยู่ห้องเดียว
ตอนนั้นยังเด็กอยู่แล้วตอนนี้ก็มาเห็นอีกนะครับ จากข้อมูลจากทางน้องเล้งนะครับ ที่มาจากกรุงเทพแล้วดูข้อมูล แล้วให้เห็น ดาวหางนะครับ
คืนเห็นว่า
โอ้สวยงามนะครับนี่
กดถ่ายดิ
แต่ภาพนิ่งเห็นนะแต่ชัดกว่านี้นะครับ แต่ว่าเป็นวิดีโออาจจะเบลอหน่อย แต่ว่าก็ก็เห็นนะ
นี่มันเป็นขาวๆนี่
โอ้
มันขาวๆนี่นะ
เห็นเห็นเห็นนะ อันนี้คือ ผู้ที่มาชมดาวหางด้วยกันวันนี้นะครับ มาจากกรุงเทพพอดีเลย พอกินข้าวเสร็จก็ออกมาดูดาวหาง ทั้งเล้งทั้งน้องเน็ตทั้งอาม่าแล้วก็เฟื่องนะครับยายหมอน นี่ครับมาดูดาวหาง
ไปไว้
โอ้คนแก่ไม่เห็น เดี๋ยวดูในกล้องดูในกล้องดูในรูป นะครับ บรรยากาศที่
มันเห็นจางๆ
เห็นจางๆเริ่มจางแล้วครับนี่เพราะว่าเดือนมันขึ้นนะ เออมันก็จะ เอ่อหายไปนะครับ เห็นประมาณชั่วโมงหนึ่งกี่วันนะเล้ง
อีกประมาณสักไม่ถึงอาทิตย์หนึ่งอะครับ
อ๋อไม่ถึงอาทิตย์ก็จะหมดแล้วนะครับนี่โอ้มีทุกวันนี่ไม่รู้ข้อมูลมาก่อนเลยครับนี่ ต้องขอขอบคุณเล้งเลยนะครับนี่ที่ เล่าให้ฟังสำหรับวันนี้นะครับ
เห็นแบบขาวจางๆ
โอ้ยดาวหาง สุดยอดสุดยอดนะครับอ่าเป็นบุญตานี่ ก็ได้เห็นดาวหางในวันนี้นะครับ โอ้สุดยอดสุดยอด พื้นที่อุทุมพรพิสัยศรีสะเกษนะครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ